ขนมปังโฮลวีตของฟาร์มเฮาส์ได้ใจพลไปเต็มๆ เพราะว่าไม่มีคอเลสเตอรอลนะครับ ไขมันต่ำ วิตามิน B1 วิตามิน B2 ไนอาซินสูง เราจะนำขนมปังโฮลวีตตัวนี้นะครับ มาทำเป็นแซนด์วิชให้กับหวานใจของเราในช่วงเทศกาลวาเลนไทน์ที่จะมาถึงครับ ในช่วงวันแห่งความรักลองทำให้หวานใจของเพื่อนๆทานกันดูนะครับ รับรองครับได้ใจไปเต็มๆแน่ๆ